สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราสองคนครับพี่หนึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงกางเกงยีนรุ่นหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆในขณะนี้ครับ
นั่นก็คือรุ่น
20MF Master of Fade Super Indigo Blue and Bronze Edition
ซึ่งเป็นกางเกงยีนที่เข้ามาให้จองตอนนี้
ใช่ที่กำลังเปิดจองแล้วก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากเราก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ
ครับผม แถมเป็นกางเกงยีนที่ชื่อยาวมากๆเลยนะครับ
ใช่ยาวมากๆเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดกันทีละจุดของชื่อดีกว่าอย่างแรกก็คือ 20MF Master of Fade สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลของผ้าในรหัสนี้เดี๋ยวเราขอมาพูดถึงตัว 20MF ให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อน
เป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมของ PIGER WORKS เลยนะครับ
20MF Master of Fade ตัวนี้เป็นผ้าน้ำหนัก 20 ออนซ์ที่ออกแบบมาสำหรับการปั้น fade ชื่อ Master of Fade เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนปรมาจารย์ในการปั้น fade เลยเป็นตัวบั๊กตัวโกงของการปั้น fade เลยครับ
เพราะว่าเพื่อนๆที่นำไปประกวดหรือว่าเอาไปใส่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้จะให้สีสัน contrast ของการ fade ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัด
ใช่ครับผมด้วยตัวนี้มีน้ำหนัก 20 ออนซ์เป็นผ้าหนาทอแน่นย้อมสีเข้มมีการรักษาสี indigo ที่ดีเหมาะกับการปั้น fade อย่างคมชัดสาย high contrast ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับการปั้น fade โดยเฉพาะ
เรียกว่าโด่งดังแล้วก็นิยมทั้งภายในบ้านเรานะครับแล้วก็ต่างประเทศเลยสำหรับตัวนี้
ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบนำไปปั้น fade มีผลงานการปั้น fade เนี่ยในหลายๆรายการเลยครับผม
ใช่ โดยมาครั้งนี้นะครับเราได้ออก2รุ่นออกมานะครับที่อยู่ตรงหน้าเราเรามีการเพิ่มความพิเศษเข้าไป
ตัวนี้ ใช่ครับตัวเป็น Special Fabric กับ
บนรุ่นตัว 20MF
20MF Super Indigo ครับผม
นี้ฝั่งนี้ก็เป็นตัว Super Indigo Blue Edition
Blue Edition แล้วก็ Bronze Edition
ฝั่งผมก็จะเป็นตัว Bronze Edition นะครับ
โอเค ก่อนจะไปเข้า detail ผมให้ดูผ้าก่อน ตัวนี้คือตัว 20MF ที่เป็นในลายผลิตปกติของเราในตอนนี้นะครับซึ่งก็ยังจะมี running อยู่นะครับพอมีตัวนี้เข้ามาตัวนี้ก็ยังเป็น running อยู่ยังไม่ได้หมดไปตัว 20MF เนี่ยด้ายพุ่งด้านในครับจะเป็นสีขาวได้ยืนเป็นสี Dark Indigo ด้ายพุ่งเป็นสีขาวครับ
ทางด้านนี้ที่เป็นตัวพิเศษที่ออกมานะครับ
ตัวนี้จะเป็น Super Indigo ก็หมายถึงว่าเป็น Indigo ทั้งด้ายยืนแล้วก็ด้ายพุ่ง
ในพุ่งก็จะเป็นสีย้อม indigo ด้วยนะครับคือเข้มทั้งด้านนอกและด้านในด้วยสี indigo เลย
สามารถ fade ได้ทั้งด้ายยืนและด้ายพุ่งเลยครับ
ตัวนี้ตอบสนองแล้วก็เอาใจคนที่ชื่นชอบกางเกงยีนที่โทนสีน้ำเงินเข้มสี dark นะครับผม
ใช่ครับผมมีหลายๆท่านที่ติดตาม PIGER WORKS ครับพี่หนึ่งจะรู้จักผ้ารหัสหนึ่งที่ชื่อว่า 23BA ก็มีหลายท่านถามกันเข้ามาว่า 20MF Super Indigo เนี่ยเหมือนกับ 23BA ที่ออนน้อยลงมาหรือเปล่า
เกริ่นถึง 23BA
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะมันคล้ายกันไหม
เพราะตัวนี้ก็เป็นรหัสที่หลายคนชอบแล้วก็สั่งจองกันมาจนผ้าเนี่ย discontinue ไปเรียบร้อย
ครับผมอย่างตัว 23BA ที่พูดถึงมาเนี่ยตัวนั้นเนี่ยด้านในเนี่ยเขาไม่ใช่สี
ครับผม
indigo แต่ว่าจะเป็นสีสังเคราะห์สี dark navy หรือสีน้ำเงินเข้ม
อาจจะ เรียกว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับไอตัวของ 23BA ด้านในมันจะไม่ fade แต่ว่ามันจะซีดลงแต่ว่าตัวนี้คือมันจะ
ใช่ครับ
fade ทั้งด้ายยืนแล้วก็ด้ายพุ่งเลย
ใช่ fade เหมือนด้านนอกเลยอันนี้จะเป็น indigo เป็นสี indigo นะครับ
สีมันก็จะมีความฉ่ำลึกสำหรับคนที่ชอบหรือว่าหลงใหลในเสน่ห์ของสี indigo เนี่ยต้องตัวนี้เลยครับ
ใช่แล้ว
โอเคเมื่อเราพูดถึงผ้าโดยคร่าวๆไปแล้วครับพี่หนึ่งเรามาพูดถึง
นะครับ ครับผม
detail กางเกงกันบ้าง
สำหรับ detail ของตัวกางเกงอย่างที่เรียนนะครับ ตัวนี้มันออกมาในรูปแบบ Blue Edition แล้วก็ Bronze Edition
Bronze Edition
Blue Edition เป็นยังไงนะครับ เราเริ่มแรกเนี่ยขอไปดูตัว Blue Edition ตัวแรกก่อนนะครับอันนี้จะเป็น
ได้ครับเชิญพี่หนึ่งเลยครับ
Flasher นะครับผม
Flasher นะครับผม
ตัว Blue Edition เนี่ยความโดดเด่นของตัว Blue Edition เลยนะครับมาในเรื่องของสีด้ายเย็บนะครับสีด้ายเย็บบนรุ่นนี้ถูกนำไปย้อมด้วยสี
ครับ
indigo เช่นกันนะครับเพื่อให้เข้ากับธีมของตัวเนื้อผ้า
ครับผม
มา
Blue Edition เน้นคอนเซปต์เป็นสีน้ำเงินไปเลยเราอยากให้เป็นสีน้ำเงินสี indigo เนี่ยคุมโทนไปทั้งตัวเลยใช่ครับ
นะครับแล้วก็นำมาเย็บบนตัวกางเกงในรุ่นตัว
นี่
20MF Super Indigo รุ่นนี้
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างด้ายเย็บนะครับที่เรานำไปย้อมสี indigo มาจำนวนหลายครั้งจนมีสีที่เข้มแล้วก็นำไปซักล้างให้สีไม่ตกเพราะเราอยากได้ด้ายเย็บเนี่ยที่มีความสีเข้มใกล้เคียงกับผืนผ้ามากที่สุด
ตัวอาร์คด้านหลังเนี่ยก็ถูกเย็บด้วยด้ายที่ย้อมสี indigo เช่นกัน
ก็คือเดินลายด้วยมือเย็บทั้งตัวเนี่ยก็จะใช้ได้เป็นสี indigo ทั้งหมดเลย
สำหรับไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือตัวป้ายหนังนะครับของบนรุ่น
ครับ
Master of Fade Super Indigo
เรานำเข้าหนังจากประเทศญี่ปุ่นครับสีธรรมชาติเนี่ยนำมาย้อมสีน้ำเงินให้มีความคุมโทนเข้ากับ character กางเกง
และครั้งแรกเลยนะครับที่เราเลือกใช้เป็นฝั่งหนังกลับนะครับมาใส่บนรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเข้ากันมากๆเลยนะครับกับ detail หนังกลับ
ครับเรียกว่าสวยงามลงตัวมากๆนะครับก็คือตัวนี้เรานำไปย้อมครับพอย้อมเสร็จเนี่ยเรานำไปสกรีนลาย Master of Fade แล้วก็ปั๊มอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าหลายเทคนิคมากๆ
ต่อมานะครับแน่นอนในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับด้านหน้าเลยฮาร์ดแวร์บนรุ่นนี้นะครับพระเอกนะครับที่มาพร้อมกับตัวกระดุมเงิน
ครับผม ครับโอเค ครับกระดุมเงิน 925 หล่อและขัดแต่งด้วยมือครับเป็น
925
signature ของกางเกงยีนส์ PIGER WORKS เราอยู่นะครับ
แต่ด้วยความเป็น Blue Edition ครับรุ่นนี้เราจะใช้ตัววัสดุอย่างไทเทเนียมเข้ามา
ทั้งกระดุมเม็ดกลางแล้วก็ rivet ครับนำไทเทเนียมเนี่ยนำมาเผาไฟผ่านความร้อนให้ได้สีน้ำเงินครับ
ครับ เข้ากับธีมของ Blue Edition มากๆแน่นอนครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อพูดถึงตัวฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับผ้ากระเป๋าของรุ่นนี้นะครับก็จะมีความเป็น signature ของรุ่น Master of Fade ด้วยตัวนี้จะใช้เป็นผ้าลายก้างปลา
ลายก้างปลาสีฟ้านะครับผ้า herringbone นะครับด้านในก็จะมีให้เขียนข้อมูลการใส่ว่าโอเคเราซักข้อมูลการซักว่าวันเราซักวันที่เท่าไหร่บ้างเป็นซักแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผ่านบันทึกเรื่องราวบันทึกการใช้งานการปั้น
ระบุ Data ครับ
fade ของกางเกงยีนตัวนี้ครับนี่โหพลิกมาข้างในผมขออนุญาตให้ดูอีกหนึ่งจุดนี่ครับก็คืองานเย็บนั่นเองเห็นว่าสี indigo เนี่ยมันตัดกับสีด้ายได้อย่างสวยงามมากๆคนชอบสีน้ำเงินเนี่ยต้องเป็น Blue Edition เลยครับมาดูต่อมากันที่ริมกันบ้างครับริมตัวนี้เราก็ใช้เป็นสีอะไรครับพี่หนึ่ง
ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสี navy นะครับสีน้ำเงินเข้มนะครับพันด้วยดิ้นทองนะครับ
ครับ ดิ้นทองแล้วก็ดิ้นเงินเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคก็จะเป็นริมใน character ของตัว 20MF อยู่แล้วสีนี้
เรียกว่ายังมี DNA ของ 20F อย่างเต็มๆ
มาต่อกันที่ Bronze Edition กันบ้างครับพี่หนึ่ง
มาดูตัวที่เป็นเวอร์ชั่นบอนนะครับผม
Bronze Edition กันบ้างครับผม
ครับผมสำหรับความพิเศษของตัว Bronze Edition เนี่ยเริ่มแรกเลยก็ต้องเป็นในเรื่องของด้ายเย็บเช่นกันนะครับโดยธีมของด้ายเย็บตัวนี้ก็จะเป็นการใช้สีด้ายเย็บที่มีความเป็นสีส้มอมน้ำตาลให้เฉดคล้ายๆบอนนะครับเข้ามา mix กับตัวกางเกง
บรอนซ์นะครับก็คือบรอนซ์เนี่ยเป็น ชื่อของโลหะผสมเนาะที่เรานำมาใช้ในกระดุมเม็ดกลางแล้วก็ rivet เราก็เลยเลือก match สีด้ายเนี่ยให้มีความเป็นสีน้ำตาลในเฉดสีใกล้เคียงกับโทนบรอนซ์
ก็จะเป็นการเดินสีเฉดนี้นะครับคุมทั้งตัว
ใช่ก็เรียกว่าออกมา2สไตล์เนาะตัว Blue Edition เนี่ยก็จะเป็นความคุมโทน ส่วนตัว Bronze เนี่ยก็จะออกมาในสไตล์แบบคลาสสิกยีนคลาสสิกเดนิมที่ตัดเย็บด้วยด้ายสีส้มหรือสีน้ำตาลอะไรแบบนี้
ถูกต้อง แล้วก็ความโดดเด่นของรุ่นนี้นะครับที่มานะครับของตัวกางเกงเนี่ยมาพร้อมกับอาร์คสีฟ้า
ครับผม อาร์คสีฟ้าครับผม
ครั้งแรกของตัวรุ่น 20MF ด้วย
20MF เพราะว่า 20MF เนี่ยยังไม่เคยทำตัวที่เป็นด้ายฟ้าออกมาเลย
ทั้งสองข้างเลยนะครับเดินเป็นด้ายฟ้าเพื่อนๆที่ชอบอาร์คสีฟ้า
นะครับผม
น่าจะชอบตัวบอนกันด้วย
จะเป็นสีบรอนซ์ทั้งตัวยกเว้นจะเป็นสีที่กระเป๋าหลังเนาะเป็นอาร์คฟ้าแล้วก็ตรงขาใน
ซึ่งมัน
ก็จะเป็นสีฟ้าเช่นกันนะครับ
โดดเด่นแล้วก็ตัดกับสีกางเกงยีนที่มาโดยความเข้มของความ dark indigo เนี่ยเอามากๆเลย
พอตอนที่เป็นผ้าใหม่สีเข้มๆเนี่ยสีด้ายเนี่ยจะตัดกับสีของผ้าอย่างชัดเจนแต่พอกางเกงเริ่ม fade ไปเนี่ยสีของด้ายก็จะค่อยๆกลมกลืนมากขึ้นโชว์ความสวยงามของ fade ออกมา
ต่อมาจุดโดดเด่นบนรุ่นตัว Bronze Edition นะครับ
ครับผม
มาด้วยป้ายหนังวัวฟอกฝาดจากประเทศญี่ปุ่น
ก็จะเป็นหนังเดียวกันแต่ตัวนี้เราจะพลิกก็คือใช้ด้านนอกปกติแล้วก็นำมาสกรีนสีน้ำเงินเข้มลาย
ใช่
Master of Fade
หนา 5 มิลเลยครับ
หนาๆเหมาะกับสายโหดสาย fade เลย
พูดถึงตัวด้ายตัวป้ายหนังไปแล้วนะครับวัสดุรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกระดุมเงินเช่นกันนะครับที่ด้านบน
ครับผม ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินแท้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็นี่เลยวัสดุโลหะบรอนซ์นะครับ
นะครับผม เป็นบรอนซ์นะครับผมที่เราได้ develop สีออกมาให้เป็นสีพิเศษของเราเพื่อใช้กับรุ่นนี้เลย
นี่แล้วก็ตัว
ครับผม
rivet ด้วยเห็นไหมครับ
ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับเรื่องราวเดียวกันเลย
ผ้าด้านในก็ยังเป็นตัว herringbone
ก็คือผ้าในก็จะเป็น
สีน้ำเงิน
detail เดียวกันเลยครับ
นี่ฝั่งนี้ก็เป็นตัวมาสคอตหมูเสือนะครับยืนแบกก็สวยเรียกว่าครบเลยครับกับ
ครับผม
detail ของทั้ง2ตัวที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความเข้มนะครับของตัวสีกางเกงยีนและ
ครับ นี่ครับผม
character ที่มีความโดดเด่นแตกต่างกันในทั้ง2ตัวเลย
เรียกได้ว่าเลือกยากนะผมว่าทั้ง
นะครับ
Blue Edition ทั้ง Bronze Edition เนี่ยโอ้โหผมว่าโดดเด่นทั้ง2 character เลยดีกว่า
สวยมากๆชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะ
ใช่ครับ ก็สำหรับทั้ง2 Edition นี้ครับก็จะผลิตออกมาจำนวนจำกัด Edition ละ50 ตัวเท่านั้นก็หลังจากนี้ผ้ารุ่นนี้ก็ยังมีเข้าในลายผลิตแต่ว่าด้วยผ้ารุ่นนี้เป็น Special Fabric ก็จะไม่ได้อยู่ในลายผลิตยาวมากก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับพี่หนึ่งหรือว่าถ้าใครที่สนใจ2
ครับ
detail นี้อยากได้ detail นี้ตอนนี้กางเกงยีนรุ่นนี้ครับเปิดขายเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม
เรียกว่าเปิดมาแล้วนะครับ
ใช่ณวันที่เราถ่ายอยู่เนี่ยคือวันที่ 15 ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว 20MF Master of Fade Super Indigo Blue and Bronze Edition ครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับสำหรับกางเกงยีนรุ่นนี้ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับกางเกงยีนทั้ง2ตัวนี้กางเกงยีนรุ่นนี้ครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทางแอดมินเนี่ยจะมาตอบให้
ครับ แล้วก็วันนี้เราสองคนนะครับขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครั
คร บสวัสดีครัับ
บ